เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะ ทำสดๆนะมันเสร็จเมื่อกี้เลย นะ อยากแคปหน้าจอแคปได้เลยนะเดี๋ยวหยุดให้ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเคค่ะ ก็ตามนี้เลยนะ ใครที่อยากให้เราทำให้ก็บอกเลยนะ อันนี้ก็มัดคนที่แล้วนะคะ เนาะ มัดคนที่แล้ว แล้วนี่มัดรองนะคะ มัดรองอีกแล้ว วันนี้นะคะ วันนี้เราปรับแปลงใหม่แล้วนะ อันนี้มันชิดเกินนะคะ อันนี้มันใกล้เกินเนาะ แต่อันนี้มันไม่ใกล้นะ แบบยากมากกว่าจะได้แต่ละอันนะคะ วาดนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะคะเต็มไปหมด แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย